สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านผู้ที่ติดตามมาอยู่ เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทักนะคะ คราวนี้เราจะมาทำนายดวง สิบสอง ราศี นะคะ เอ่อ เกี่ยวกับดวงทั่วๆไป การงาน การเงิน ความรัก แล้วก็สุขภาพนะคะ เอ่อ คราวนี้เราจะมาทำนายดวง เอ่อ โดยใช้ไพ่ทาโร่ โดยใช้หลักการทำนายแบบ Celtic Cross นะคะ เอ่อ ซึ่งถ้าคนที่เคยติดตามมาอยู่ เจ็ดเก้าเก้า ก็รู้ว่ามันจะมีการทำนายแบบ โดยใช้หลักโหราศาสตร์ไทยในการทำนายนะ โดย เอ่อ ทำนายชาว สิบสอง ราศีนี่นะคะ โดยใช้ไพ่ สิบสอง เรือนนะคะ ถ้าเกิดท่านไหนที่ยังไม่ได้เข้าไปเช็คก็ลองลองเข้าไปเช็คดูนะคะ ว่าการทำนายแบบใช้หลักโหราศาสตร์ไทยจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในที่นี้เราจะมาใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายนะคะ เอ่อ เราจะมาทำนายช่วงที่คุณเปิดดูนี่นะคะ จนไปถึงเดือนมีนาเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้นะคะ เอ่อ เราจะมาทำนายชาวราศีสิงห์นะคะ ช่วงนี้นะคะ โอ้โห ช่วงนี้ชาวราศีสิงห์รู้สึกว่าจะ อื้อหือ เหนื่อยนะ เหนื่อย เหนื่อยมาก เหนื่อยมากเลย อุปสรรคนะ อุปสรรคปัญหาเนี่ยรู้สึกมันจะ อื้อหือ ทำให้คุณต้องเหน็ดเหนื่อย อุปสรรคเยอะฝ่าฟันกว่าจะฝ่าฟันกว่าจะผ่านนะ มันช่างเป็นอะไรที่ยุ่งยากแล้วก็เหนื่อยหนักใจมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานนะ หรือว่าการเงินนะ ความรักก็ตามนะ บางครั้งนะคะ มีความรู้สึกว่าคุณอยากจะ ถอยห่างหรือถอดใจอยากจะเดินหนีออกจากปัญหานั้นไปนะคะ เพราะว่ารู้สึกมันเหนื่อยเหลือเกินบางท่านนะคะ ถ้าเกิดว่าในเรื่องของการงานนะ อาจจะมีอุปสรรคปัญหา แล้วก็ต้องฝ่าฟันกับปัญหาในการที่จะต้องมี มีการแข่งขันกันทางด้านการงานนะ นะ แล้วก็เกิดความสับสน แล้วก็เกิดความ ความเหน็ดเหนื่อย จะเอายังไงกับปัญหานี้นะคะ ทำให้มีความรู้สึกว่า เออ มันเหมือนกับอยากจะพักสมองแล้วงานรู้สึกมันวุ่นวายเหลือเกินนะ กว่าจะจบสิ้นได้นะ มันโอ้โหผ่านอะไรที่มันหนักมากเลยนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้นะคะ เอ่อ มันทำให้คุณรู้สึกมีความสับสนในเรื่องของงานนะ ปัญหามันเยอะ ถ้ามองในแง่ของความรักก็มีความรู้สึกว่าสับสนในเรื่องของความรักหรือมีทางเลือกนะคะ หรืออาจจะเป็น เอ่อ คนที่มีเสน่ห์หรือมี เอ่อ ตัวเลือกเยอะ หรือจะใช้คำว่าเจ้าชู้ก็ได้นะคะ นะ คำว่าเจ้าชู้เนี่ยอาจจะเป็นมีตัวเลือกเยอะนะ ว่าจะเอายังไง หรือทำให้คุณต้องเหน็ดเหนื่อย หรือมีคู่แข่งในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับบางท่านนะคะ มันจึงทำให้อุปสรรคของคุณเนี่ยนะคุณคิดว่าคุณมีปัญหาอุปสรรคมากไม่ยังไงก็ไม่สามารถที่จะฝ่า ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหานี้ได้สำหรับตัวคุณนะคุณคิดแล้วก็วิตกกังวลเหนื่อยนะเหนื่อยกับปัญหานี้เหนื่อยกับสิ่งรอบข้าง เหนื่อยกับคู่แข่งเหนื่อยจะต้องไปแข่งขันทางด้านการงานนะ นะ แม้ว่าบางอย่างมันจะจบไปแล้วในเรื่องของงานนะมันก็ทำให้คุณต้องมีความรู้สึกว่ามันเหน็ดเหนื่อยกับสิ่งที่มันผ่านมานะ อันนี้มันจะเป็นการทำนายแบบโดยรวมๆของชาวราศีสิงห์นะคะในช่วงนี้นะคะ โอกาสที่มันจะสำเร็จนะอุปสรรคปัญหาต่างๆมันก็มีโอกาสจะสำเร็จแต่ว่าโอ้โหกว่าจะสำเร็จได้นี่คุณรู้สึกว่าโอ้โหเหนื่อยเหนื่อยมากนะเพราะว่ามันได้พักได้แต่ไม้อย่างเดียวนะ มีแต่ไม้แล้วก็ต่อสู้นะคู่แข่งนะอุปสรรค ปัญหา บางทีก็เหนื่อยนะอยากถอยหลังอยากจะพักเหมือนกับว่าอยากจะหยุดพักอยากจะหันหลังให้กับปัญหานี้นะคะ บางทีคุณต้องแก้ไขปัญหาเองมีความรู้สึกว่าโดดเดี่ยวไม่มีใครสามารถช่วยคุณได้มันทำให้คุณต้อง เหมือนกับว่าทำงานอยู่คนเดียวหรืออยู่ตัวคนเดียวหรือว่า อยากจะ ไปให้ไกลๆอยากจะไปพักผ่อนอยากจะไปพักสมองละนะรู้สึกว่ามันเหน็ดเหนื่อยกับปัญหานี้เหลือเกินนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์บางท่านนะคะ อันนี้มันจะเป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะถ้าเกิดท่านไหนที่ดีอยู่แล้วหรือว่าไม่มีปัญหานะคะก็ขอให้ผ่านไปนะนะคะ แล้ว ช่วงที่ทำนายก็คือช่วงมีนาเมษาหรือช่วงที่คุณเปิดดูนี่นะคะ นะมันจะเหนื่อยหน่อยนะคะชาวราศีสิงห์ช่วงนี้เหนื่อยมากๆเลยนะ ปัญหาเยอะนะ ทีนี้เราจะมาสรุปเรื่องการงานบ้างบางท่านนะการงานเนี่ยไม่มีการเคลื่อนไหวหรืองานนะไม่กระเตื้องเลยไม่มี ไม่มีการพัฒนาหรือไม่มีงานที่มันไม่คืบหน้านะบางที การตั้งกฎเกณฑ์ในที่ทำงานนะนะมันรู้สึกว่ามันตึงนะ นะทำให้คุณต้องเหนื่อยนะต้องฝ่าฟันกับปัญหานะ แล้วก็รู้สึกว่า เออปัญหาที่ทำไปนะรู้สึกว่ามันยุ่งยากเหลือเกินนะแต่ว่าคุณก็จะได้รับความช่วยเหลือจากมิตรภาพนะหรืออาจจะเพื่อนที่ทำงานช่วยเหลือในการแนะนำหรือว่า เอ่อ ให้คำปรึกษากับคุณแล้วปัญหาต่างๆนี่มันก็อาจจะ ผ่านพ้นไปได้แต่มันจะยากหน่อยนะคะหรือบางท่านอาจจะมีมิตรภาพเกิดขึ้นในที่ทำงานและทำให้คุณมีความรู้สึกหนักใจนะกับมิตรภาพที่เกิดขึ้นนะบางทีคุณก็สับสนนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานนะคะอุปสรรคต่างๆที่คุณเผชิญอยู่นะคะเอ้ยขอโทษทีในเรื่องของการเงินนะคะ บางทีการเงินนะมันรู้สึกดำเนินไปช้ามากคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยกับการรอคอยคุณเหนื่อยกับการที่จะต้อง จัดการเรื่องเงินเนี่ยนะอุปสรรคที่จะต้องติดต่อเรื่องเงินบางทีทำให้คุณเหนื่อยนะหน่ายนะแต่ว่าคุณก็มีโอกาสที่จะได้อยู่นะคะแม้ว่ามันจะดำเนินไปช้าก็ตามนะ คุณมีโอกาสสำเร็จทางด้านการเงินอยู่นะแต่ว่าช่วงนี้คุณต้องเหนื่อยหน่อยคุณต้องต่อสู้กับอุปสรรค ต่อสู้กับเรื่องราวที่คุณต้องติดต่อนะบางทีมันทำให้คุณต้องหนักใจบางทีทำให้คุณต้อง เหมือนกับว่าต่อสู้อยู่คนเดียวหาอยู่คนเดียวนะดิ้นอยู่คนเดียวนะไม่มีใครช่วยคุณนะแต่อุปสรรคปัญหาต่างๆนะคุณก็จะสามารถที่จะ ผ่านมันไปได้อยู่แม้มันจะช้านะคะเรื่องการเงินแม้มันจะช้านะ ทำให้คุณรู้สึกว่าถอดใจนะแต่ว่าก็จะผ่านไปได้แม้ว่าจะช้าหน่อยก็นะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์นะ ส่วนในเรื่องของความรักนะชาวราศีสิงห์นะสำหรับบางท่านอาจจะสับสนในเรื่องของความรักนะคะหรือบางท่านอาจจะ เอ่อมีตัวเลือกเยอะนะหรืออาจจะใช้คำว่ามีคู่แข่งนะมีคู่แข่งเข้ามานะ หรือบางท่านอาจจะมีความเจ้าชู้อยู่ในเรื่องของความรักทำให้คุณต้องสับสนแล้วก็แก้ไขปัญหาที่คุณสร้างขึ้นมาก็คือความเจ้าชู้ของคุณเนี่ยติดต่อกันหลายคนนะ ทำให้คุณมีอุปสรรคแล้วก็เหน็ดเหนื่อยกับที่จะต้องแบบเคลียร์ปัญหาบางทีคุณอยากจะจบอยากจะหยุดปัญหานี้ไปในเรื่องของความรักอยากจะถอยห่างออกมาพักสมองนะมีความเครียดนะเพราะว่าตัดสินใจไม่ได้มันสับสนนะบางทีก็อยากจะออกไปพักผ่อนไปในที่ไกลๆนะคะ นะปัญหาของความรักนะแต่ว่า เอ่อ มันก็จะได้แต่ประคับประคองกันไปนะคะมันก็ยังยังแก้ไขปัญหายังไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะคะ สำหรับบางคู่ก็ เอ่ออาจจะประคับประคองคือว่าเอ่ออารมณ์อร่วยหรือว่าแบบคล้ายๆกับว่า แม้จะเหน็ดจะเหนื่อยแม้จะรู้ว่ามีคู่แข่งแม้จะรู้ว่ามีความสับสนปัญหานี้มันหนักใหญ่หลวง คุณก็ยังประคองมันไว้เพราะว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกว่ายังรักนะยังมีความรู้สึกที่ดีๆอยู่ ก็เลยประคองไว้ต่อหรือว่า คือยืดเวลาออกไปทั้งๆที่มีความรู้สึกว่าบางทีก็หน่ายอยากจะจบอยากจะเลิกเหมือนกันอยากจะเดินออกจากปัญหานี้นะ บางบางท่านก็ใช้อารมณ์ที่ฉุนเฉียวนะแบบอารมณ์ที่แบบ แบบโมโหแบบขาดสติแบบ ไม่เคยเป็นก็เป็นอะไรประมาณนี้นะคะเป็นอารมณ์ที่แบบใช้อารมณ์ที่แบบ หนักแล้วก็ ไม่คือตั้งตัวไม่ติดเลยบางครั้งนะไม่รู้ตัวว่า พอโมโหขึ้นมันมันทำให้คุณขาดสติตรงจุดนี้นะ บางทีบางบางทีท่านบางท่านนะอาจจะเลือกที่จะโอ้อยากอยู่อิสระอยากอยู่คนเดียวอยากไปในที่ที่ เหนื่อยนะถอดใจอยากถอยห่างออกมาจากเรื่องแบบนี้นะบางท่านก็คิดหนักว่ามีคู่แข่งเข้ามาเยอะนะโอ้อุปสรรคเยอะมากนะคะสำหรับชาวราศีมังกรเอ้ยขอโทษทีสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้นะคะ ต้องผ่านมันให้ได้นะคะอุปสรรคมันโอ้โห มันรู้สึกได้แต่ไม้นะเยอะเหลือเกินนะต้อง ต้องแล้วก็ดาบเนี่ยอะไรที่มันรู้สึกว่าจะ เป็นเรื่องที่หนักมากสำหรับชาวราศีสิงห์คือความยุ่งยากหนักใจนะคะมัน มันเข้ามานะ ทำให้คุณรู้สึกว่าโดดเดี่ยวเหมือนถูกทอดทิ้งเหมือนกับว่า ทำงานอยู่คนเดียวหรือว่า ปล่อยให้เอ่อ ไม่มีใครสนใจแม้กระทั่งเรื่องความรักก็ตามนะสำหรับบางท่านนะคะ มีคู่แข่งเหนื่อยนะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะเรื่องสุขภาพนะเป็นบ้างแต่ก็ไม่ถึงกับหนักนะ ก็รักษาก็หายนะเป็นเรื่องปกตินะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้นะคะ อันนี้มันจะเป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะถ้าเกิดท่านไหนที่ดีอยู่แล้วหรือไม่ชอบขอให้ผ่านไปนะคะ เอ่อสรุปแล้วนะคะชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้นะก็รู้สึกว่าจะเหนื่อยหน่อยนะคะกับปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นนะคะ บางอย่างนะมันจบไปแล้วคุณยังเอามาคิดยังมาวิตกกังวลนะ ยังเอามาคิดทำให้มันหนักใจขึ้นมาอีกบางสิ่งบางอย่างมันผ่านไปแล้วนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะ อุปสรรคต่างๆบางทีมันก็ผ่านจบไปแล้วสำหรับบางท่านยังเอามาคิดให้หนักใจยังเอามาคิดให้เหนื่อย นะ ทุกอย่างมันมันจะค่อยๆ ค่อยๆผ่านอุปสรรคนั้นไปนะแต่ว่า มันจะผ่านไปได้ยากหน่อยแต่ช้าหน่อยแต่ว่ามันก็จะสามารถที่จะผ่านอุปสรรคนั้นไปได้นะคะ สำหรับช่วงนี้ของชาวราศีสิงห์สำหรับคนที่หางานใหม่นะลืมบอกไป ก็เป็นอะไรที่ยากหน่อยนะคะช่วงนี้นะ อะไรที่ยังอาจจะ มีคู่แข่งเยอะนะ หรือยังไม่ได้งานนะคะสำหรับคนที่หางานนะคนที่ลงทุนก็ยังหนักอยู่นะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้นะคะ มันเป็นอะไรที่เหนื่อยแล้วก็ถอดใจนะ เหมือนกับถูกทอดทิ้งทำอะไรอยู่คนเดียวช่วยเหลือตัวเองทุกอย่างนะ เหนื่อยหน่อยบางทีอารมณ์ อารมณ์ความฉุนเฉียวความไม่มีเหตุผลนะของชาวราศีสิงห์ช่วงนี้มันจะเข้ามานะคะ คุณก็ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์แล้วก็เรื่องที่จะต้องแบบ ต้องผ่านอุปสรรคนี้ไปต้องใช้สติในการที่จะค่อยๆแก้ไขปัญหาไปในเรื่องของความรักก็เหมือนกันสับสนมีตัวเลือกนะหรือมีคู่แข่งนะคะสำหรับบางท่านนะคะ อันนี้จะเป็นการทำนายโดยรวมๆของชาวราศีสิงห์นะคะ ยังไงก็ขอเอาใจช่วยชาวราศีสิงห์อุปสรรคปัญหาเยอะเหลือเกินในช่วงนี้นะคะบางอย่างนะมันจบไปแล้วคุณก็ยังเอามาคิด เอามาคิดให้เหนื่อยให้หนักใจให้เป็นปัญหาของคุณนะคะ ก็ ทุกอย่างมันจะค่อยๆนะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอยู่แม้ว่ามันจะช้าหน่อยนะคะช่วงนี้นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ โอเคนะคะ ก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้ ทำคลิปออกมาใหม่ๆออกมาให้ท่านได้เช็คดวงอีกนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ